ต้องมาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ รอถ่าอัน เดี๋ยว บ่ทันขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย ต้องมาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ รอถ่าอัน เดี๋ยว คักเห็ด แต่ว่าปีนี้คือขึ้นช้าแท้ กอไผ่เพิ่น เพิ่นมาก่อนเพิ่น ยามมันขึ้นเนาะ บ่ทันเพิ่น เราต้องมาก่อนเพื่อน มาเลาะดู มาเลาะเบิ่งพี่น้องจ้า โอ้ เพิ่นขึ้นบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นเช้าเพิ่นมา เพิ่นมาได้เห็ดอันนี้แหละ เพิ่นสิขึ้น เขาสิขึ้นเป็นจุ่มเป็นอันคักเห็ด แต่ว่าปีนี้คือขึ้นช้าแท้ กอไผ่ขึ้นใหม่พี่น้อง แถวนี้ละเห็ด เห็ดหลายคักแถวนี้ จากนี้เพิ่นสิตัดไม้ออกจากสระเบิดเลย ใหม่พี่น้อง แถวนี้ละเห็ด เห็ดหลายคักแถวนี้ จากนี้เพิ่นสิตัดไม้ออกจากสระเบิดเลย มีอีกไหม เห็ดแนวอื่นก็เบิ่งบ่เป็น โอ้ เห็ดพี่น้อง ขอบสระตะกี้พี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ มีบัวด้วย สระเพิ่นพี่น้อง โอ้ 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 ธรรมดามันจะขึ้นขอบสระตะกี้พี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ มีบัวด้วย สระเพิ่นพี่น้อง จักเห็ดหยังดอก เพิ่นเอิ้นเห็ดหยัง โอ้ย รู้จักแต่เห็ดผึ้งขม เห็ด โอ้ โอ้โอ้โอ้ ธรรมดามันจะขึ้น แต่ว่าที่ฮู้เนี่ยคือ ฮู้จักแต่เห็ดผึ้งขมเด้อพี่น้องเอ้ย น้องจ้า เห็ดกินได้อยู่ เดินตั้งนงตั้งนานเจอเห็ดดอกเดียว เบิ่งพี่น้อง ย่างมาแต่โดนแต่นานเจอเห็ด พ้อเห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ละเพิ่นมาหาเก็บของเช้าพี่ นี่ละแถวนี้ละพี่น้องเอ้ย หลายคัก หลาย เพิ่นมาก่อนเพิ่น ยามมันขึ้นเนาะ บ่ทันเพิ่น เราต้องมาก่อนเพื่อน มาเลาะดู มาเลาะเบิ่งพี่น้องจ้า โอ้ ขอบสาตะกี้พี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ มีบัวด้วย สาเพิ่นพี่น้อง โอ้ เห็ดพี่น้อง ทีละป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นแปลนๆ เพิ่นก็บ่ออกเนาะ มันก็ต้องเป็นฮกๆ แหน่จักหน่อย เห็ดเพิ่นจั่งสิออกน้องจ้า เห็ดกินได้อยู่ เดินตั้งนงตั้งนานเจอเห็ดดอกเดียว ขอบสาตะกี้พี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ มีบัวด้วย สาเพิ่นพี่น้อง เด้อ เห็ดแนวอื่นก็เบิ่งบ่เป็น โอ้ เห็ดพี่น้อง แต่ว่าที่ฮู้เนี่ยคือ ฮู้จักแต่เห็ดผึ้งขมเด้อพี่น้องเอ้ย มีอีกไหม เพิ่นขึ้นบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นเช้าเพิ่นมาได้เห็ดอันนี้แหละ เพิ่นสิขึ้น เขาสิขึ้นเป็นจุ่มเป็นอันนั้นเลย ป่าไฟ ป่าไฟ ละป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย แต่เป็นแปลนเพิ่นก็บ่ออกเนาะ มันก็ต้องเป็น หกๆแหน่จักหน่อยเห็ดเพิ่นจังสิออก แต่ว่าที่ฮู้ๆเนี่ยคือ ฮู้จักแต่เห็ดผึ้งขมเด้อพี่น้องเอ้ย ตะกี้เพิ่นบ่ทันได้ตัดตาม ค่ะ ขอ จังซี่เด้อ เพิ่นขึ้นบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นเช้าเพิ่นมาได้เห็ดอันนี้แหละ เพิ่นสิขึ้น เขาสิขึ้นเป็นจุ่มเป็นอัน รู้จักแต่เห็ดผึ้งขม เห็ด โอ้ ใหม่พี่น้อง แถวนี้ละเห็ด เห็ดหลายคักแถวนี้ แบบนี้เพิ่นสิตัดไม้ออกจากสระเบิดเลย บ่ทันขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย ป่าไฟ บ่ทันขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นเช้าเพิ่นมาได้เห็ดอันนี้แหละ เพิ่นสิขึ้น เขาสิขึ้นเป็นจุ่มเป็นอันคักเห็ด แต่ว่าปีนี้คือขึ้นช้าแท้ ขออภัยเพิ่น โอ้ เห็ดพี่น้อง จักเห็ดหยังดอก เพิ่นเอิ้นเห็ดหยัง โอ้ย รู้จักแต่เห็ดผึ้งขม เห็ด โอ้ ตะกี้เพิ่นบ่ทันได้ตัด โอ้ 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 ธรรมดามันจะขึ้น โอ้